ไม่ผิดได้ บางครั้งเนี่ย หลักการอะ
อืม
มันไม่สามารถที่จะทำให้เรายืน
อิ่มท้องได้
หรืออิ่มท้องหรือว่าใช้ชีวิตในวันข้างหน้าได้เดี๋ยวเราให้เกียรติเขาดีกว่าไหม
เออ
เออ
มึงก็ถามดูดิ เออ อ่ะ บังไหมตอนนี้ ขออนุญาตนะครับ ช่วงนี้ก็ กินเจ
อืม
festival ภูเก็ต แต่ก็ ทาง รัฐบาลก็ให้เรา เบาลง
อืม
ได้แค่ร่วมพิธีแบบ
ในอาร์ม
ในอาร์มในอะไรไม่ได้แห่อะไรก็
ไม่แห่
มันก็จะ นักท่องเที่ยวจะเข้ามาน้อยหน่อย
อืม
แต่ก็ ขายกันได้ เลยอยากจะถามว่า เราอะ ไปซื้อขนมกินแถวอาร์มได้ไหม
ได้
เหมือนปอเปี๊ยะอร่อยมาก
ได้
ได้ไหม
ได้
แล้วเวลาเราไปอะมันเหมือนเราแกะดำอะเราก็อายใช่ไหมเราก็อยากนุ่งใส่ขาวห่มขาวเพื่อไม่ให้แปลกตาคน
อืม
ก็ใส่ได้
ได้เพื่อ ไม่ให้มัน ขัด
เด่นขัดหูกับตาเขา
ขัด เราไม่ได้คือเราทำอย่างเงี้ยเท่ากับเราเคารพสังคมนะแต่เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ไปอะไรกับเขามากแค่เราเคารพว่าเออเราอย่าไปเดิน
อ่า
ดำมืดอยู่อย่างเงี้ยเออ
เออเขาขาวทั้งหมดแม่งเราดำมืดอยู่เดียวนี้
เออ
นั่นแหละ
ได้เราไม่ได้ไปทำอะไรนี่
แล้ว กับข้าวอาร์มตอนเด็กๆอ่ะตอนนั่มเคยเรียนแบบวิทยาลัยอ่ะไม่บอกวิทยาลัยไหนมึงตีกู
เออ
มันจะมีอาร์มอยู่ใกล้ๆกับข้าวอร่อยมากแล้วช่วงนั้นอ่ะ
เออ อืม
เราได้เงินไปโรงเรียน100 เดียวใช่ไหม
อืม
เราก็ กินข้าวอาร์มเก็บตังค์แต่งรถ
เก็บเออ
กินข้าวอาร์มประหยัด
ประหยัด
ได้ไหมผิดไหม
ไม่ผิดได้เพราะว่าอะไรรู้ไหม อาร์มน่ะเขาเปิดรับ
เออ
เขาเปิดให้คนมากินคือทางของเขาเนี่ยคือเขาบอกว่าทำบุญแล้วก็ต้องทำทาน
ถ้า
เออมันเป็นความรู้สึกที่ว่า เราทำบุญกับอะไรที่ของเขาแล้วเขาให้เนี่ยเขาถือว่าเขามีความสุข
อือฮึ
อืมแล้วเราไปกินเนี่ยเขาก็ไม่ว่ากินได้หมดเลยเดินเข้าไปคือกินได้หมด
ก็กินได้ทุกอาร์มเลยนะ
ได้
เขาไม่ถามเลยว่าเรามาจากไหนอะไรยังไงสังกัดไหนไม่มี
ใช่ ใช่แล้ว ไม่มาถึงก็เชิญกินเลยกินกินคือนั่นคือความสุขที่เขาได้ให้ไง
อิ่มยังกินอีกลูก
เออ
เออ
ใช่
อาร์มแถวแบบ ปลายแหลม
เออ
อร่อยลองดูลองดู
เออ
ลองไปชิมดู แล้วก็ ถ้าเป็นสถานการณ์ตอนเนี้ยเหมือน โรคระบาดโควิดตอนเนี้ย
อืม
ถ้ามองถึงหลักความเป็นจริงเลยนะ วันนี้เรายังมียังพอไหวกับตัวเองใช่ไหมแต่คนที่ไม่มีแล้วจริงๆอ่ะ
อืม
ไม่มีแต่มันเป็นช่วงเทศกาลกินเจเขาจะไปขนบินโตกลับได้ใช่ไหมจะเอาข้าวกลับบ้านได้
อืม
ถ้าเขาไปเอากลับบ้านเพื่อมากินเพื่อประคองชีวิตตัวเองอ่ะ ผิดไหมที่เขาจะทำแบบนี้
ไม่ผิดนะ ไม่ผิดนะ เพราะว่า บางครั้งเนี่ย หลักการอ่ะ
อืม
มันไม่สามารถที่จะทำให้เรายืน
อิ่มท้องได้
หรืออิ่มท้องหรือว่าใช้ชีวิตในวันข้างหน้าได้แต่วันนี้ที่เราทำเพื่อปากท้องเราไม่ได้ไปทำผิดอะไรเพื่อปากท้องของเรา
อืม อ่า
เพื่อเราที่จะเดินไปข้างหน้า
ครับ
ไปทำในสิ่งที่มันเป็นข้างหน้าถามว่าเดินเข้าไปแล้วไปเอาข้าวกินเนี่ย มันผิดตรงไหน
อ่าฮะ
ผิดถูก ตรงไหนเอาปากกามาวงดิ
<laughs>
เออ
เออ แล้วถ้าของเรามีไหมที่แบบ เป็นเทศกาลที่แบบให้มอบ ขนาดเนี้ย
มีของเราเนี่ยคริสเตียนเนี่ยจะมีครั้งเดียวที่เห็นชัดก็คือคริสต์มาส
คริสต์มาสใช่ไหม
เพราะว่าของเราเนี่ยคริสต์มาสคือการให้แต่ของเราเนี่ยมันแปลกตรงที่ว่า คนที่จะเดินเข้ามาเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีมันจะไม่เปิดกว้างเหมือนอาร์ม
ครับ
ของเราคนที่จะมาคือได้รับเชิญ
เหมือนรับบัตร
เหมือนเชิญมา รู้จักคนนี้เราเชิญมาเขาจะได้รับเชิญเขาถึงมาแต่จะให้แบบ
อ่า
walk in เข้ามาเลยเนี่ย รู้สึกว่าจะน้อยนะ
ก็น้อยที่
เพราะว่าเขาจะ
เขาก็ ไม่กล้าที่จะ walk in เข้ามา
เขาก็ไม่กล้าเพราะว่าเอ้ย
เพราะมันเหมือนเป็นสถานที่ปิด
ใช่ แต่ถ้าเราทำแบบสถานที่เปิดแบบเนี้ย น่าจะลองทำหน่อยนะ
เขาก็น่าจะ
น่าจะเปิดนะถ้ามีนะ
เออ
นิดนึงเออก็คงมีแหละ
แล้วแบบ
มันเลยต่างกันไง มันต่างกันมันก็เลยดูว่าเราเนี่ยไม่ค่อยมี
อืม
เขาเรียกอะไรนะ ไม่ค่อยมี
เราไม่ได้กว้างขวาง
เออเราไม่ได้กว้างขนาดนั้นไง
อืม
ถ้าเราทำได้แบบกว้างขนาดนั้นเนี่ยก็เป็น
ก็เป็นเรื่องที่ดี
เรื่องที่ดีนะ
อืม
ฝากไว้ด้วยนะเผื่อว่ามีใครอยากจะทำ แล้วทำให้มันใหญ่โตเลย
อลังการ
เออ
ก็พร้อมที่จะ support นะ
เออ ใช่พร้อมอยู่แล้วแต่ให้มันทำแบบจริงๆก็เปิดแบบเนี้ย
เออ แบบ แล้วเหมือนถ้าปีก่อนๆอะ
เออ
มันจะมีเหมือนบ้านเราอ่ะ มันจะมีการเล่นประทัด
อืม
แถวหอนาฬิกาคือตูมตามตูมปมปมปมมันยังกับสงคราม
อืม อืมใช่
ไปเล่นได้ไหม
ไปเล่นได้ไหมได้ถ้าเล่นแบบไม่ได้มีอะไรก็คือเฟี้ยงกันไปเฟี้ยงกันมาได้
เออ เออ
แต่ถ้าไม่เล่นดีกว่าไหมเพราะว่าถ้าทางนั้นมันอันตราย
อืมก็มันอาจจะบาดเจ็บอะไรได้
เออมันอันตรายแล้วมันก็เหม็นด้วย
แล้วก็ นิดนึงนะรุ่นผมนะ ทุกคนเหน็บ รู้ก็อยู่แก่ใจว่าเหน็บกันมา รู้อยู่แก่ใจว่าจะทำอะไรกัน ก็เบาลงอะไร ปล่อยได้ก็ปล่อย อะไรที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป นะ ก็ฝากไว้อย่างน้อยก็เพื่อนกันอยู่เกาะเดียวกันนิดหน่อย เรื่องมันเก่าแล้ว รู้ว่าทุกคนเหน็บรู้ว่าคนโกรธแผลนี้ต้องชำระ ปล่อยแม่มันเป็นแผลเป็นนะ
อย่าโหดเกินอย่าโหดอย่าโหด
มันมี มันมีแบบนี้ทุกปี
อืม
เออแล้วก็แบบ อย่าให้มันมีเรื่องราวแบบนี้ส่งแบบ มันเสียบ้านเราอ่ะ
อืม
อืม เรื่องเราจะเป็น festival แล้วแบบมีนักท่องเที่ยวเข้ามาแบบเกิดอะไรแบบนี้มัน ส่ง
มันดูไม่ดีนะ
มันไปไกลกว่านั้นอะเยอะ แล้วก็แบบ
เออ
เหมือนประเพณีของอาร์มในแต่ละอาร์มอะ มันก็จะไม่ได้ตรงกันใช่ไหมแต่ละวัน
อืม
บางอาร์มก็จะมีการ ลุยไฟปีนบันไดมีดอะไรแบบเนี้ย
อืม
เราไปดูได้ไหมว่าแบบเฮ้ยทำไงวะ แบบมันดูแบบ
ได้
อะไรแบบ แปลกจัง
อืมเราไม่เคยเห็นไง
เออ
คือเรา
เราก็ไม่เคยขึ้น
เออเราก็ไม่เคยขึ้น ถามว่าไปดูดูว่าเขาลุยยังไง
อ่า
ดูว่าเขาขึ้นมีดยังไงส่วนตัวมีนะเคยไปดูเนี่ยเสียว
อืม
กลัว ก็เลยแบบ ไม่ดูดีกว่าคือดูแล้วมันแบบเกรงๆอ่ะก็เลยไม่ดูดีกว่า
เออ
เออแค่นั้นแหละเพราะเราไม่ได้ไปร่วมพิธีกรรมอะไรกับเขาเนี่ยเราไม่กล้าด้วย
ใช่มัน ไปดูดูเฉย
เออดูดูให้รู้ว่าเออเป็นอย่างนั้นแต่มันเสียว
ๆอืม
อืมเสียวมาก
แล้วก็ยูนิฟอร์ม เขาจะมียูนิฟอร์มเขากางเกงขาว
เออ
ลายมังกรปล่อยหางปล่อยหางแบบ
เออ เพราะไม่ใช่หางเขาเรียกว่าผู้
มันมีพู่สีเหลืองติดอยู่ใช่ไหมแล้วมันก็จะมีหางสอง
อ่า อ๋อเหรอ
ด้านหลังสองอันปล่อยเพื่อปล่อยไว้แล้วก็เสื้อขาวแบบ
เออ
อะไรของเขาใช่ไหมซื้อได้ตามอาร์มใกล้ๆอาร์ม
เออเออ
ถ้าเราใส่เล่นใส่ได้ไหมซื้อมาใส่
ไม่ดีกว่ามั้งเพราะว่า ด้วยเหตุที่ว่า ด้วยเหตุที่ว่าเราไม่ควรจะใส่เรามองเป็นว่ายูนิฟอร์มเขา
ครับ
แล้วเราอ่ะไม่ได้สายนั้น
อ่า
เราอย่าเอายูนิฟอร์มเขามาใส่เล่นเดี๋ยวเราให้เกียรติเขาดีกว่าไหม
เออ
เออ
ก็มันกลายเป็น เอามาใส่เล่นซะแล้วเออ
เออมันเป็นยูนิฟอร์มของคนที่เขาเชื่อแบบนั้น
อ่าเป็นประเพณีที่ก็ต้อง
อ่าแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ประเพณีเขาแล้วเรามาใส่น่ะเหมือนกับเรา เนาะ
แฟชั่นอ่ะ
เออเราอย่าทำดีกว่า
อ่า
เออ นั่นแหละเราไม่ทำดีกว่าเรา
ก็ อืม
แล้วหน้าอย่างแกก็ไม่ใช่สายมูจะไปใส่อย่างนั้น
<laughs> แล้วก็ภูเก็ตมันก็จะยิ่งใหญ่ festival แบบจะมีที่ภูเก็ตนะครับส่วนใหญ่จะเป็นที่ภูเก็ตการกินเจเนี่ยแบบที่หนักๆแบบลุแบบมโหฬารแบบ
อืม อืม
อลังการงานสร้าง ภูเก็ตจังหวัดอื่นก็มีนะจังหวัดใกล้เคียงพังงากระบี่หรือตรังอะไรแบบนี้ก็เขาก็มีแต่ไม่ได้แบบ
อืม
อลังขนาดนี้
อืม
บ้านเรานะถ้า search ดูในอินเทอร์เน็ตใน Google ก็จะเห็นว่ามัน ยิ่งใหญ่อลังการทุกๆปีก็
อืม
จะมีการ แบบ
เฮฮืออ่ะ
แห่พิธีกรรมเขาต่างๆนานาก็ความเชื่อเขานะ
อืม อืม
แต่ก็สิ่งที่ผมเห็นมาสิ่งที่ผมรับมาสิ่งที่ผมไปดูมาแล้วก็มันก็ บางอย่างมันก็อันตรายนะบางอย่างมันก็เกินจริงไปบางอย่างมันก็โอเวอร์แบบก็ขอให้พี่น้อง
อืม
save ตัวเองใช่พี่น้องเชื่อว่ามันไปได้แต่บางอย่างแบบพอถอดออกมาแล้วมันรูขนาดนี้
อืม
คือแบบก็ น่ากลัวนะบางครั้ง
อืม save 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 ตัวเองลูก save save อืม
แบบ save ตัวเองด้วยแบบเกิดอะไรขึ้นมาก็
นะ
ไม่คุ้มเสีย
เออ
ก็ ขอ ดูแลกัน
ดูแลดูแลสุขภาพกัน
ซึ่ง กับช่วงนี้ก็โควิดก็ไม่เป็นไรปีนี้ไม่ได้แห่ก็ไม่ได้เป็นไรก็ปีหน้าปีค่อยว่ากัน
ดูแล เออ อืม
ก็ การกินเจก็เป็นเรื่องดีนะที่
สุขภาพดีไม่กินเนื้อสัตว์ในหนึ่งปีไม่กินเนื้อสัตว์บ้าง
สุข ก็ไก่ก็ยิ้มไป74
ก็ดีต่อสุข
วัน7วัน
เออ
แล้วมุมมองมีว่าไงมีคิดว่าการกินเจบ้านเรา
กินเจไหมเรา ไม่ค่อยมีมุมมองในเรื่องนี้
อืม
เพราะว่าถือว่า
ความเชื่อโบราณ
ความเชื่อของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
อืม
แล้วการที่เราที่เขาบอกว่างดเนื้อสัตว์บ้างอะไรบ้างมันก็ดีต่อมองว่าดีต่อสุขภาพ
อืม
แค่นั้นเอง
ระบบถ้าเป็นวิทยาศาสตร์ระบบมันก็
เออ มันจะได้แบบเหมือนล้างสักพักหนึ่งอ่ะแล้วก็
อืม
ล้างเครื่องยนต์สักพักแล้วค่อยมาสตาร์ทเหมือน restart อ่ะแล้วก็มาใหม่
อืม เพราะเวลาเรากินเนื้อสัตว์ไอ้กระบวนการขับย่อยเรามันจะทำงานหนักพอเราหยุดปุ๊บกินแต่ผักกระบวนการขับย่
เออ เออเออ มันก็จะย่อยจนหมด
อยได้ง่ายขึ้นมันก็เหมือน
อ่า
refresh
เออ
ขึ้นมา
นั่นแหละ
อ่าถ้าทางวิทยาศาสตร์
ก็ ดีต่อสุขภาพแต่ว่ามันถ้ากินเยอะ
ครับ
เจมันเป็นแป้งอ่ะ ส่วนมากเห็นไหมจะเป็นแป้งหมดจะเป็นพวกโปรตีนเป็นแป้งหมดอ่ะ
เป็นโปรตีนสังเคราะห์เป็นอะไร
เออมันเป็นแป้งหมดพอกินแล้วมัน
ก็ มันก็คล้ายๆมังก็
กิน
ลองศึกษาดูผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเป็นยังไง
เออ อ่าอ่าเออไม่เราก็ไม่สายนั้นแต่ว่าลองกินดูแต่ถ้างดเนื้อสัตว์บ้างชีวิตคนเราปกติถ้างดเนื้อสัตว์บ้างมันก็ดีต่อสุขภาพอ่ะ
<laughs> ครับ ครับ
แค่นั้นเองเออ
แล้วตอนนี้ที่เราอยู่นี่ก็ร้าน
อืม อย่าพูดร้านก็ให้ถูกเลยนะ
ผมไม่มั่นใจนะผมพูดผิดพูดถูกผมขอโทษนะ มันอ่านว่าโอริ กามิหรือโอริแกมผมไม่มั่นใจ <laughs> แต่มันอยู่แถวป่าสัก
ซอย8
เขามีอาหารเจเป็นขนมขนมอะไรเลยนะ
เออ อ่า
พาย
พายบลูเบอร์รี่
เขาบอกผมว่าแต่ตอนนี้เขายังไม่ได้มาเสิร์ฟผม เขาบอกว่ามันเป็นเจแท้ๆเลยเขาไม่ได้ใช้นมจากวัว
วัว
ไม่ได้ใช้เนยจากเนื้อสัตว์
เออ
เป็นเนยเทียมแล้วก็เป็นนมถั่วเหลืองและกรรมวิธีว่าเขาใช้อื่นแทนไข่อะ
นมถั่วเหลือง
ที่จะตีให้แป้งฟูขึ้นมาเขามีกรรมวิธีของเขาอันนั้นผมก็เป็นสูตรลับของทางร้านเขานะ
อืม แล้วมาจากไหนมาจากสูตรนี้มาจากร้านอะไร
เขาบอกว่า
กูด
Goose Cafe
เออ
ก็ฝาก ที่นี่ก็มีอาหารหลากหลายมีทั้งเจและไม่เจ
อืม
แล้วก็มี จุดถ่ายรูปเยอะแยะเลย
สวยมากเลยมีวิลล่าด้วย
ส่วน ข้างในก็มีวิลล่าก็ฝาก เดี๋ยวไป ถามพนักงานแล้วเดี๋ยวลงในนี้ให้ว่าชื่ออะไร <laughs> ไม่มั่นใจเหมือนกัน ขอบคุณ ก็ดูแลตัวเองครับช่วงนี้
อืมดูแลตัวเองดีๆนะ
นี่ก็ นุ่งขาวห่มขาวตามเทรน
ตามเทรนหุ่นขาว เฮ้อ
ก็บริสุทธิ์สุดใจ แต่ปีนี้สาวน้อยมากเลยเป็นอะไรก็ไม่รู้แบบทุกปีมันจะมีการแบบกินเจนี่จะเป็นอะไรที่แบบสาวมา พวกเราก็จะ
อืม อืมเรื่องสาวนี่ ปาจำ
ปีนี้เสียดาย บ๊ายบาย